คุณเจะอามิง โตะตาหยงครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ กับผมขออนุญาตใช้เวลาของสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ โดยเฉพาะผมได้ดูในรายงานการผลการปฏิบัติงาน ปี ห้าสิบเอ็ด ขององค์การกระจายเสียง และการแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย ก็ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานว่าการดูในรายงานของท่านที่ได้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร แล้วเนี่ย ก็หลายส่วนที่ต้องชื่นชม ก็หลายส่วนที่เพื่อนสมาชิกได้กรุณาเรียนต่อสภา ผ่านไปท่านที่ได้รับได้รับผิดชอบ ได้รับฟังปัญหา และก็เพื่อนำไปสู่ในการแก้ไข สิ่งที่ผมจะต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าการสื่อสารถึงพี่น้องประชาชนในภาคข่าวนั้นเราต้องยอมรับครับว่า สื่อสารทางทีวีหรือทางโทรทัศน์ เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นการสื่อสาร สู่ไปถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง กระบวนการการถูกต้องก็อยู่ที่กระบวนการในการสรรหา ข่าวในการทำข่าวอย่างตรงไปตรงมา แต่กระบวนการในการทำข่าวผมก็ต้องยอมรับว่า อาจจะมีคนทั้งพอใจและไม่พอใจนั่นเป็นเรื่องปกติธรรมดา ข่าวไหนที่ถูกใจตัวเองก็บอกพอใจใน ที พี บี เอส ข่าวไหนที่ไม่ไม่ถูกใจตัวเองก็บอกว่านี่ ที พี บี เอส มันใช่ไม่ได้ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาก็ไม่แตกต่างกันในสังคมแห่งนี้ แต่บนกระบวนกระบวนการที่ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่อยากจะเห็น ของ ที พี บี เอส ก็คือ การเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมา สิ่งที่พวกผมในสภาผู้แทนราษฎรอยากจะเห็นมากที่สุดก็คือว่า ทำอย่างไร ที่ข่าวที่จะต้องออกจาก ที พี บี เอส นี้เป็นข่าวที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ แม้ว่าข่าวนั้นจะเกิดขึ้นในมุมของภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน สิ่งเหล่านี้นะครับที่พวกผมอยากจะเห็น และสิ่งที่ที่ผมต้องยอมรับอยู่ว่า เราต้องยอมรับอยู่ในเรื่องการสร้างข่าว ผมมีความเชื่อมั่นพอสมควรกับ การทำข่าวของ ที พี บี เอส ผมขออนุญาตท่านประธานยกตัวอย่างในกรณีที่ผมติดตามเรื่องโรฮิงญา ที่ระนอง มีนักข่าวที่ให้ความสนใจในเรื่องที่มี เพื่อนำเสนอต่อสาธารณะ นั้นข่าว ที พี บี เอส เป็นข่าวช่องแรกที่ ขออนุญาตติดตามไป และการสื่อสารว่า การสื่อสารของวันนั้นเนี่ยเป็นผลดีต่อต่อทุกฝ่ายโดยเฉพาะประเทศไทยซึ่งถูกข้อครหา จาก สื่อสาธารณะต่างประเทศว่า มีการทำร้าย อะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาและติดตามเกาะติดสถานการณ์ของนักข่าวของ ที พี บี เอส ณ วันนั้นเนี่ย ทำให้การสื่อสารสู่ ถึงพี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมาและก็นำประเด็นที่อย่างตรงไปตรงมานั้น สร้างความเข้าใจกับ ทั้งคนในประเทศและต่างประเทศได้อย่างตรงไปตรงมาและมีความเข้าใจตรงกัน ว่า ไม่ได้เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐในกรณีของโรฮิงญานี่ง่ายๆแม้กระทั่งที่ผมได้ติดตามอยู่ในกรณีของเหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มีการเกาะติดสถานการณ์พยายามที่จะเสนอข่าวตรงไปตรงมาก็ต้องยอมรับครับ บางข่าวบางเนื้อข่าวนั้นแม้กระทั่งพวกผมเองเป็นนักการเมืองซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังเข้าถึง การข่าว ของท่าน ได้ไม่มากเท่ากับท่าน เท่าเท่ากับกลุ่มเป้าหมายนักข่าวของ ที พี บี เอส ที่ไปทำข่าวมา โดยเฉพาะในประเด็นในการเจาะลึกปัญหาต่างๆนั้นก็เป็นประเด็นเรื่องหนึ่งที่นักการเมืองอย่างระดับพวกผมที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ต้องนำเอาในเนื้อข่าวของท่านบางบางประเด็น มาเพื่อศึกษาเพิ่มเติมหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชาติและบ้านเมือง กระบวนการเหล่านี้ครับผมบอกว่าดีใจ ที่ได้เห็นสิ่งที่อยากจะเห็นมากที่สุดก็คือทำอย่างไร ที พี บี เอส จะเป็นจุดสนใจของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ทั้งเนื้อข่าวและสาระเนื้อหาสาระในการเสนอข่าว วันนี้อาจจะมีคนไม่พอใจเหมือนดั้งเดิมที่ ตอนช่วงที่เป็น ไอ ที วี อยู่ เพราะมันสังคมนี้มันเกิดข้อแตกแยกในสังคม มีทั้งสีความหลากสี แล้วก็ไม่ยอมกันแต่ว่าคนทำหน้าที่สื่อสื่อสารนั้นผมต้องเข้าใจและผมเข้าใจว่าการสื่อสารตรงไปตรงมาวันหนึ่งคุณภาพอยู่ที่คุณภาพของการเสนอข่าวมากกว่า ก็จะเป็นที่ยอมรับกลับขึ้นมาได้ สิ่งที่ผมอยากจะฝากถึง ที พี บี เอส ผมได้ไปดูในรายการที่ท่านได้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรนั้นก็คือการผลิตรายการเฉพาะถิ่น และยกระดับการทำงานในสถานีภูมิภาคโดยเฉพาะที่ท่านได้ใช้ ในในโครงการ ดิสลาตันณภาคใต้ณแดนใต้ ผมเคยติดตามครับ เป็นโครงการการเสนอข่าวที่ดีที่พยายามนำเสนอข่าวซึ่งมีความแตกต่างและมีความหลากหลายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อนำสู่สาธารณะ กลุ่มเป้าหมายต่างๆในประเทศจะได้มีความเข้าใจคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้มากขึ้น ก็ต้องยอมรับครับว่าในประเทศไทยนั้นบนความแตกต่างของคนที่อยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความเข้าใจก็ยังไม่มากมายที่จะมีความเข้าใจล้มลึกเหมือนกับการเสนอข่าวของ ในรายการดิสลาตันณ แดนใต้ โครงการเหล่านี้ครับเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ โครงการเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นโครงการที่จะสามารถสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วทุกทุกภูมิภาคให้เกิดมีความเข้าใจตรงกัน และไม่เกิดข้อแตกแยกซึ่งกันและกัน โดยอาศัยช่องทางของ การสื่อสาร ของทางโทรทัศน์นี่ครับ สิ่งที่